สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Assetto Corsa นะครับวันนี้เราก็อยู่กับนะฮะช่องน้าป๊อป สามดี นะครับผมนะฮะวันนี้มีโปรเจกต์ใหม่นะครับนำเสนอนะครับผมนะเป็นหัวลากนะครับผมนะฮะ ก็ เป็นหัวลากนะคันแรกที่นะมีในเกมนะครับผมนะฮะของ Assetto Corsa นะครับผม ก็ modify โดยช่างอาร์มกาลาดนะครับผมนะฮะ ก็ ขอบคุณช่างอาร์มครับที่ทำรถมาให้เล่นนะครับผมเป็น Scania นะเป็นหัวลากนะครับผมนะนี่ก็รอลุ้นว่าช่างอาร์มนี่จะทำแบบหัวลากแบบไทยๆมาให้ เล่นกันหรือเปล่านะครับผมนะนี่ก็มาแค่หัวนะครับผมนะฮะก็ส่วน เทรลเลอร์นี่ยังไม่มีนะครับผมนะฮะก็ฝากช่างอาร์มมา จัดการให้หน่อยนะครับผมนะขอบคุณล่วงหน้าเลยนะกันนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวนี้เรานะมาลองขับดูนะครับผมนะฮะเราก็อยู่กับ ปั๊มปตทของ ModThai นะครับผมนะก็ ช่างอาร์มเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะสำหรับเครดิตเรื่องรถนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปแล้วกันนะใครที่อยากสนใจนะครับ ไปดาวน์โหลดมาเล่นดาวน์โหลดรถมาเล่นนะครับผมนะสำหรับ mod ของหัวลาก Scania นั่นเองนะครับผมโอเคก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับขอคนหนึ่งไลค์แล้วกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะป๊อป สามดี นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูทดสอบการวิ่งกันเลยได้เลยนะครับผม
Oh no!
นี่ฟังเสียงเครื่องซะก่อนนะทุกคนนะ นี่เป็นเสียงเครื่องเดิมๆนะฮะเท่าที่ผมฟังดูนะ น่าจะมีกี่เกียร์นะคันนี้นะน่าจะมีหลายเกียร์อยู่นะ ใครที่แบบว่า กระปุกเกียร์นี่เยอะๆนะ <laughs> น่าจะเหมาะนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมีกี่เกียร์นะ เพราะว่าลากเกียร์นี่ สนั่นเลยนะ เสียงลากเกียร์นี่สนั่นเลยนะ ออกตัวเกียร์สองอ่ะ ก็ เกียร์ตามหัวลากเลยนะทุกคนนะฮะ ก็ไม่ได้เร็วแรงอะไรขนาดนั้นนะ ว่าไปขับวิ่งหล่อๆในเมืองฮะน่าจะเหมาะนะครับผมนะฮะ เพราะเป็นรถที่ความเร็วไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมนะฮะ เอาไปวิ่งทำคอนเทนต์นะครับผมในเมืองนะ เน้นว่าแต่งรถเอานะครับผมนะเน้นเขาเรียกอะไรอ่ะ เน้นโชว์รถนะครับผมนะฮะเดี๋ยวสักหน่อยเนี่ยน่าจะมีหมดหัวลากแบบของไทยๆนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับผม นี่นะฮะก็เป็นพวงมาลัยด้านซ้ายนะครับผม ความเร็วนี่ก็สมจริงนะฮะ ของรถหัวลากเลยนะ ก็มี จี พี เอส นะครับผมภายในนะฮะ ก็ถือว่า ถือว่าโอเคนะ มีกระจกมองหลังนะครับแต่ว่า เหมือนเราไม่เห็นนะฮะ น่าจะเป็นที่มุมกล้องนะถ้าเราปรับมุมกล้องแบบว่าให้กว้างกว่านี้นะ หัวลากวิ่งเป็นร้อยนี่ก็คือว่าเร็วมากเลยนะฮะทุกคน ประมาณหนึ่งร้อยนะ ก็ผมคิดว่าเหมาะในการ ขับแบบที่ในเมืองนะทุกคนนะฮะเหมาะเหม็งมากเลยนะคิดว่านะฮะ กระโดดกระโดด แหมสมจริงมากเลยนะครับผมนะ เรามาดูนะครับความความสมจริงของตัวรถนะครับผมนะฮะ รายละเอียดที่เก็บมานะครับผมเป็นไฟนะ ไฟเบรกทุกคนนะฮะ สวยงามครับผม รายละเอียดตัวรถนี่ เก็บมาดีครับผมนะฮะ ดูยางซะก่อนนะลายยางนี่โอ้โหสวยงามครับผม นี่เป็นสีขาวนะทำก็มีประมาณห้าสีนะที่ผมดูเมื่อสักครู่นะครับผมนะฮะ สำหรับเจ้า Scania นะฮะ ก็ ผมคิดว่าผมจะได้ทำได้ทำนะแน่นอนนะครับผมคันนี้นะเพราะว่าคันนี้เขาไม่ได้ล็อกไฟล์มานะ เป็นไฟล์เปิดนะเดี๋ยวผมจะลองนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยนะฮะสำหรับ หัวลากของแบบไทยๆนะครับผมนะฮะ มาแน่นอนนะครับ เกมนี้มันดีที่ว่า รถมันสมจริงนะครับผมนะฮะ ภาพมันสวยมากนะสำหรับตัวรถนี่ ถ้าใครปรับ ความละเอียดของ ภาพดีๆนะครับผมนะฮะก็จะได้แบบภาพแบบ สวยมากเลยนะครับผมนะดูสมจริงเลยนะ เดี๋ยวแผนที่ทำไมอยู่ตรงนี้เนี่ย ปรับ แผนที่สักหน่อยนะทุกคนนะครับผม ไหนวะใส่วะ นี่ครับ อ่าไว้ตรงนี้แล้วกัน ก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่องน้าป๊อปด้วยแล้วกันนะฮะ ก็จะมีคลิปดีๆนะครับผมนะฮะรถใหม่ๆมาให้ชมกันนะทางเกม Assetto Corsa นะครับผมนะฮะ ก็ส่วนใหญ่ที่ผมเล่นก็เป็นเกมแนวขับรถนะครับผมนะฮะ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปที่ปั๊มกันดีกว่านะฮะ นี่ที่จอดรถถ่ายรูปนะทุกคนนะฮะสวยงามเลยทีเดียวนะ มีอู่ด้วยนะอู่เช็คระยะรถนะครับผมนะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม อี พี หน้านะฮะก็ ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์แชร์ Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมนะสำหรับน้าป๊อป สามดี วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ